สวัสดีครับผมยอดปองครับ
ครับผมอาร์ตครับ
ครับวันนี้ก็เราก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนชุดเดิมเลยจะเป็นเพลงจะเป็นเพลงที่สองนะฮะเราไปซุ่มซ้อมมาหนึ่งเดือนกว่าเต็มๆหนึ่งเดือนไม่ขาดไม่เกินเราซ้อมมาทุกเย็นนะครับ
ก็ ซิงเกิลที่สองฮะซิงเกิลที่สอง หนึ่งเดือนเลยครับไม่ขาดไม่เกิน ได้แค่นี้
ได้แค่นี้นะครับก็จะลองดูนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเพลงขัดใจนะครับน้องอาร์ตมีคนมีคนขัดใจยัง
อ๋อยังเลยครับต้องการอยู่ด้วยเฮ้ย
ยังเลยไอ้ยังอืมเอาเลยนะฮะแฟนดูด้วยนะเนี่ย
อ้าวชิบหาย
อ่าโอเคเพลงขัดใจครับ เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน หยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมันพร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้ว ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเองข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป แค่นี้
ครับ
แค่นี้ <laughs> ท่อนสองต่อไปฮะ